สวัสดีครับ ผม อาร์ ซี ทู ยู ที วี นะครับ วันนี้ผมจะมาแกะกล่องอุปกรณ์ประเภทของ Media Converter เป็นแบบประเภทสายนำสัญญาณนะครับ ตัวนี้เป็นของ Link นะครับ รุ่น ยู ที ศูนย์ สอง หนึ่ง หก อี เอส เอ็ม สามสิบ ตัวอุปกรณ์รองรับระยะทางสูงสุด สามสิบ กิโลเมตรนะครับ เป็นอุปกรณ์ Media Converter เป็นแบบประเภท RJ-45 ไปเป็น Fiber Optic เอ่อหัวของ Fiber Optic เป็นแบบ SC นะครับ เป็นแบบ Single Mode ซึ่งถือว่ารองรับระยะทางสูงสุดได้ สามสิบ กิโล ตัวนี้จะเป็นชุดเดียวนะครับ ถ้าลูกค้าไม่มีสวิตช์หรือว่าอุปกรณ์ที่เป็นต้นทางที่มาอยู่แล้วนะครับ หรือว่าต้องการลิงก์กัน ก็ต้องซื้อรุ่นนี้นะครับ สอง สองกล่องนะครับ ในกล่องจะมีหนึ่ง หนึ่งตัวนะครับ ในกล่องก็จะมีคู่มือเป็น Data Sheet นะครับ ในการติดตั้ง เอ่อ อะแดปเตอร์ ตัวนี้ใช้ไฟนะครับ สิบสอง โวลต์ หนึ่ง แอมป์ แล้วก็จะมีที่ยึดสำหรับเดสก์ท็อปนะครับ หรือแขวนมีสกรูให้นะครับ สองตัว อุปกรณ์ก็จะมีแค่นี้นะครับ ภายในกล่อง ถ้าเรามีปลายสายเป็นไฟออปติกลิงก์มาเป็นหัว SC นะครับ เราก็สามารถใช้กล่องนี้ได้เลย เป็นตัว เอ่อ เข้า SC ออก แลน ความเร็วของ แลน อยู่ที่ สิบทับร้อยนะครับ เมกะบิต per sec ตัวนี้ก็จะเป็นในเรื่องของรองรับ Single Mode นะฮะ ของไฟเบอร์ หัวต่อเป็น SC Connector ความเร็วของก็อยู่ที่ สิบทับร้อยนะครับ ตรงนี้ อุปกรณ์ก็จะสกรีนของยี่ห้อเอาไว้นะฮะ แล้วก็รุ่นก็เป็น ยู ที ศูนย์ สอง หนึ่ง หก อี เอส เอ็ม สามสิบ แล้วก็เป็นแบบ สิบทับร้อย Single Mode Converter ตัวเคสเป็นเหล็กนะครับ ด้านหลังจะมี Dip Switch อยู่ Dip Switch จะมีทั้งหมด เจ็ด นะครับ ในคู่มือหรือในเว็บไซต์ SYS2U ก็จะบอกเลยนะครับว่า Dip หนึ่ง Dip สอง แต่ละตัวคืออะไร ก็จะมีในเรื่องของ Enable Disable Auto Negotiate Negotiation นะครับ หรือว่าปรับในเรื่องของ Duplex นะครับ Dip Switch แต่ละตัวจะมีบอกในหน้าเว็บ SYS2U เลยนะฮะ แล้วก็มีช่องไฟนะครับ มีอะแดปเตอร์ที่เป็น ดี ซี เข้ามา สิบสอง โวลต์ ตรงนี้อยู่ การเชื่อมต่อก็ไม่ยากนะครับ ปกติถ้าเราไม่มีอะไรเลยของระบบนะครับ มีแค่สวิตช์ธรรมดา เราก็สามารถ ต่อตรงจากตัวแรกนะครับเข้ามา แล้วก็ซื้อไฟออปติกที่เขาเข้าสำเร็จรูปเอาไว้นะครับ เป็นหัว SC ทั้งสองฝั่งเลยก็ได้ แล้วก็ลิงก์ไปไม่เกิน สามสิบ กิโล แล้วปลายทางก็มีกล่องตัวนี้อีกกล่องหนึ่งนะครับ เป็นตัวรับไฟเบอร์ออกมาเป็นแลนก็สามารถลิงก์กันได้ความเร็ว ถือว่านิ่งนะครับ ของยี่ห้อลิงก์แล้วก็ไม่แพงไม่ต้องไปซื้อสวิตช์แล้วก็ไม่ต้องซื้อ mini G-brick ให้มันยุ่งยากนะครับ ก็ใช้เป็น Media Converter นี้แทนได้เลย เป็นตัวอุปกรณ์ในเรื่องของลิงก์กันระหว่างจุดต่อจุดนะฮะ ตรงนี้ก็เป็นรุ่น Link UT ศูนย์สองหนึ่งหก E S M สามสิบ นะครับ ก็เป็นแบบ SC Connector เป็นแบบ Single Mode ก็ขอจบการแกะกล่องเพียงแค่นี้นะครับ ถ้าสนใจหรือว่าต้องการศึกษาก็เข้าไปที่เว็บ sys ทู ยู ดอท คอม ได้เลยครับ สวัสดีครับ